คนส่วนมากจะไม่เข้าใจคิดว่าทำไมฉันได้สิ่งนี้ก็คุณคิดวนเวียน มันก็เป็นเรื่องของสมองเวลาที่คุณคิดวนเวียนหมายถึงว่าคุณโฟกัสจดจ่อในระบบสมองของเรา มันมีตัวประมวลผล อ่ะชื่อย่อก็คือเจ้า RAS เนี่ยนะคะ R A S ระบบประมวลผลตัวกรองอารมณ์และก็ความรู้สึก เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณโฟกัสทำไมยิ่งโฟกัส สิ่งที่ให้สิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่คุณไม่ชอบหรือไม่ มันจะขยายขยายคือ สมองรับรู้ว่าคุณต้องการความรู้สึกนี้ มันก็เลยนำพาเหตุการณ์ ผู้คนสถานการณ์มาเป็นประสบการณ์ความจริงของคุณ มันเป็นความจริงไงคะทำไมเวลาที่เราไปเรียนรู้เรื่องกฎแรงดึงดูดเขาถึงบอกให้โฟกัส มันคือระบบสมอง เราขับเคลื่อนด้วยความรู้สึก ฉะนั้นการที่คุณจะเปลี่ยนสมอง คุณต้องเปลี่ยนที่ความรู้สึกของคุณ เมื่อฝึก อารมณ์สภาวะของเรา ไม่ใช่ว่าข้างนอกมันจะไม่เกิดอะไรขึ้น แต่ ความจริงของคุณ คือแว่นที่คุณมองคือทัศนคติอะค่ะ โลกมันก็เป็นไปในแบบนั้น แต่คนไม่ค่อยเข้าใจคนเข้าใจว่าเสกนั่ง นั่งอยู่เฉยๆแล้วเงินจะมา มันคือขบวนการ ที่คนต้องทำงานหนักกับตนเอง เพราะฉะนั้นวิธีทำให้ความฝันนั้นเป็นจริง คือคุณเปลี่ยนจากการเรียกมันว่าความฝัน บอกว่ามันคือความจริงสำหรับคุณ โดยที่คุณไม่สั่นคลอน ไม่ต้องไปป่าวประกาศหรอกค่ะว่ามี เป้าหมายอะไร ในชีวิต คุณรู้ไหมว่าสิ่งต่างๆที่อยู่ภายนอกคุณอ่ะมันทำให้คุณห่างไกลจากความฝันของคุณมากเลยสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เศรษฐีเขารู้คือเรื่องของพลังงาน คุณเห็นคนรวยใครมานั่งเล่นโซเชียลไหมมีไหมคนรวยอ่ะเขามานั่งเล่นเฉยๆไม่มีเขาจะเน้นไปที่เรื่องของเอเอ่อ vibration เพราะฉะนั้นเขาบอกว่านะคะ state ของความฝันเนี่ย มันคือการไม่มี คนเนี่ยจะมองโลก ของตัวเองผ่าน vibration ผ่านคลื่นความถี่ สนามหัวใจ คลื่นพลังงาน ดังนั้นเวลาคนจะ take action จะคิด จะพูด จะทำ จะเชื่อ มันจะทำผ่าน vibration สมมติคุณไปตกหลุมรักคนที่ ผู้หญิงไปตกหลุมรักคนที่มี เป็นคน success อ่ะ คือคุณคิดว่าเขาใช่อ่ะ แต่ในใจลึกๆของคุณ คุณคิดว่า เขาคงไม่สนใจเราหรอก เราก็แค่คนธรรมดา หรือคุณต้องการรายได้เดือนละหนึ่งล้านบาท คุณจะคิดว่ามันห่างไกล นั่นคือคุณไม่สามารถที่จะ เป็นตัวเองให้ไปยังเป้าหมายได้ เขาบอกว่าอะไรที่มันแตกต่างกันระหว่างคนที่สำเร็จกับคนที่ไม่สำเร็จ มันไม่ใช่ความเก่ง อ่ะ มันไม่ใช่ความที่ว่าฐานะมีฐานะอยู่แล้ว แต่มันเกิดจาก ความเชื่อที่ว่ามันจะเป็นไปได้ ความเชื่อเนี่ยมันส่งผลมายัง vibration ถ้าวันนี้คุณเชื่อว่าคุณเป็นคนธรรมดา คุณจะ action แบบคนธรรมดา แล้วความฝันมันก็จะเป็นแค่ความฝัน มันจะไม่มีทางเป็นจริงได้ หลายคนบอกว่าไม่มีเงิน ไม่มีทุน ไม่มี อะไรอะด้านภายนอกอะไม่มีสักอย่าง ไม่พร้อม ก็เลยไม่สามารถที่จะ success ได้ แต่เราลืมว่าทุนอื่นที่นอกเหนือจากเงินอะมันมีอะไรบ้างอะเวลา ความรู้ความสามารถ ทักษะ การเรียนรู้ อืม เห็นไหม ทัศนคติ คนสำเร็จเนี่ยมี mindset ที่เจ๋งมากลีชอบไปฟัง แล้วก็ลอกเลียนแบบคลื่นพลังงาน สิ่งที่เจ๋งที่สุด คุณไม่สามารถไปลอกความคิดแล้วเอามาลงมือทำสำหรับใครที่อยากจะสำเร็จ อยากจะมีเงิน แต่คุณลอกอะไรได้รู้ปะคือการเป็น ไม่ใช่สวม แต่คุณต้องรู้สึกว่าคุณเป็นแล้ว คีย์เดียวคือเป็น แล้วคุณจะสร้างมันจากไอเดียคุณนึกออกไหมมันจะ pop up เสียงในใจเนี่ย แม่นยำกว่าเสียงภายนอก มันจะมีวิธีการ มันอาจจะเป็นฟังแบบมันจับต้องไม่ได้ แต่สิ่งที่จับต้องไม่ได้อะมันจะทำให้ความจริงของคุณอะเกิดตรงหน้าของคุณตรงเนี้ย อืม เชื่อเรื่อง vibration ไหมล่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอยู่ในฐานะ นี่ฐานะของการครอบครองสิ่งนั้นแล้วก็คือความฝันไม่ว่าความฝันของคุณจะเป็นอะไรอะเป็นคนพรีเมียมอ่ะถ้าอยู่ในบริบทของความรัก เป็นเงินที่มันมาจากความรู้สึกดี คุณจะมีวิธีการมอง operate นะคะ mission วิธีการพูด ความเชื่อต่างๆ มันจะไม่เหมือนเดิม แล้วสิ่งที่แบ่งแยกเนี่ย ระหว่างคนที่ทำได้ คนที่สำเร็จกับคนที่ไม่สำเร็จ คือ vibration ทั้งไลฟ์เลยทุกคนที่อยู่กับทำให้ vibration ดี ไม่ใช่แค่โค้ชแบงค์นะที่พูดเรื่องนี้ คนสำเร็จทุกคนเลย คือสำเร็จจริงๆนะสำเร็จแบบเป็น top one ในวงการบันเทิงก็มีคุณแอนทองประสม ตัวท็อปตัวแม่ของวงการ แล้วก็มีคุณก๊อตจิรายุ คุณอุ๋ยบูเดอร์เบส ซึ่งเขาเขารู้ค่ะทำไมเราทำแบบนี้เห็นไหมมีหลายร้านค้าที่เอาของมาขายเหมือนเหมือนกัน เห็นคนแล้วสำเร็จแล้วก๊อปกันก๊อปกัน แต่บางทีก็ล้มเหลว หรือว่าขายไม่ดี เพราะมันก๊อปการกระทำก๊อปคำพูด มันก๊อปไม่ได้ มันไม่ใช่ตัวเรา key คือการเป็น